สวัสดีครับ พบกับ Channel ToyTrick นะครับ คลิปนี้นะครับมีตัวนี้มาให้ดูนะครับ เป็นตัว Hulk นะครับจาก Avenger นะครับ Infinity War นะครับ เป็นตัว เอ่อ เอฟ เอช เอฟ นะครับ Figuarts นะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เป็นงานจีนนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ Transformer ยังมีให้ดูนะ ยังมีให้ดูเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงวันธรรมดาเนี่ยจะเป็นพวก Action Figure ดีกว่านะครับ เพราะว่าตัว Transformer เนี่ยมันต้องมีการถ่าย เรื่องแปลงร่างอะไรพวกนี้นะครับ มันใช้เวลาถ่ายพอสมควรนะครับ ที่ไม่ไม่มีเวลาถ่ายขนาดนั้นต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ถึงจะมีเวลาถ่ายพวกอะไรที่มันละเอียดขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นวันธรรมดาเรามาดู Action Figure แล้ววันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะครับ ดูเป็น Transformer ดีกว่านะครับ เพื่อให้สะดวกนะครับ ไม่งั้นจะไม่มีคลิปลงนะครับ วันธรรมดาก็เห็นน้องๆบ่นกันอยากดูคลิปทุกวันก็พยายามนะครับ แต่ว่าทีนี้มันต้องเป็นช่วงเวลาเนาะอันนี้ก็เข้ามาในแพ็คแบบนี้นะครับ เป็นแพ็คที่ ติดมาอย่างแน่นหนาเลยเป็นสกอตเทปแปะทุกด้านเลยนะครับ ตัวฮักตัวใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับแพ็คของเอ่อไม่ใช่แพ็คสิเทียบกับตัวธานอสนะครับ ตัวจะประมาณนี้นะครับ เป็นเป็นของจีนทั้งคู่นะครับ ตัวนี้เป็นธานอสจีนนะครับ เดี๋ยวก็ได้เทียบกันดูนะฮะโอเค ขอแกะออกจากแพ็คก่อนนะครับ แพ็คมาอย่างอย่างนี้เลย เดี๋ยวต้องแกะแพ็คนิดนึง ตัวแพ็คเนี่ยเป็นสกอตเทปนะครับ แปะมารอบเลยนะครับ มีแปะเบิ้ลทับกันสองครั้งด้วยนะครับ ก็งานจีนนะครับ อันนี้เขาจะแพ็คตามอารมณ์ของของป้าที่เขาแพ็คนะครับ ป้าคนจีนอาซิมที่เขาแพ็คมาเขาจะแพ็คตามอารมณ์เลย เดี๋ยวดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็จะมีเป็นอย่างนี้นะครับ อืม จะมีรอยกางเกงขาดมาด้วยเนาะ โอเค นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมอยากอยากจะทำกับตัวนี้เลย เวลาถ้าเกิดผมได้ของมานะ ผมอยากจะพ่นเคลียร์ด้านมันเลยนะครับ ผมยังเห็นความเงาของมันอยู่นะครับ เห็นความเงาของตัวผิวของตัวฮักนะครับ ผมว่ามัน มันเงาไม่ไม่นิดนึงในบางส่วน คือในส่วนของหน้าอกเนี่ยไม่เงานะ แต่ตรงแขนเนี่ยเงานะครับ พ่นเคลียร์ด้านไปน่าจะจบ นะครับ ในส่วนหน้านะครับ ก็อาจจะทำไฮไลท์เพิ่มอะไรนิดนึงนะครับ แต่รวมๆแล้วเนี่ยราคาเท่านี้โอ้โหสบายครับ ซื้อกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่แพงนะครับ อืม เดี๋ยวดูจุดอื่นกันก่อนนะฮะ ข้างหลัง ประกอบงานประกอบมาโอเคนะครับ ประกอบมาโอเคอยู่นะครับ จุดขยับก็โอเค นะครับ แบบนี้ นะฮะ แยกขาได้แบบนี้นะครับ ยกขา งอขาอย่างนี้ ได้สบายมาก นะครับ เดี๋ยวมาเรื่องยืนมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ จุดขยับเยอะนะครับ ขยับได้ทั่วตัว นะครับ ดูหน้ากันใกล้ๆสักนิดนึงนะฮะ หน้าเนี่ยเงาไปนิดนึง ถ้าพ่นเคลียร์ด้านเนี่ยจะดีกว่านี้นะครับ พ่นเคลียร์ด้านแก้มันจะดีกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ แต่เรื่องจุดขยับเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนะ ขอเช็คนิดนึง นะครับ นี่ ฮักกล้ามโตนะฮะ จุดขยับเยอะมากทั่วตัวนะครับเล่นสนุกเลยแหละตัวเนี้ยนะครับจุดขยับเพียบนะครับ ตั้งแต่เท้าเนี่ยขยับอย่างนี้ได้ใช่ไหม ปึ๊บอย่างนี้ได้แล้วมีขยับ นี่พับ พับฝ่าเท้าได้อีกนะครับ ขยับได้เยอะนะฮะอย่างนี้ นะครับเข่าก็อย่างนี้เลยนะฮะแล้วหมุนได้อีก ขยับได้อิสระมากๆนะครับแล้วก็มี part มาให้เปลี่ยนด้วยนะครับเป็น part มือ นะฮะอย่างนี้ นะครับสองชิ้นนะครับลองเปลี่ยนดูเลย อืม part แน่นดีนะครับ part แน่นใช้ได้เลย นะฮะ จอยติดเข้าไปในนี้ขี้เกียจถอดไม่เป็นไรติดไว้ก่อน นะครับแล้วก็จะมีหัวนะครับมีหัวที่เป็นหัวอ้าปากแยกมาอีก นี่แบบนี้เอ้ยหัวนี้เท่ดี นะครับหัวนี้โหดดี นะฮะนี่ นะครับแล้วก็เป็นแย่งยิงฟัน หัวยิงฟันมาอีกแบบนี้นะครับ หน้านี้ธรรมดาไปหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนหน้าดูหน่อยนะฮะ ถอดอ่าอันนี้ถอดง่ายนะครับติด นี่เข้าไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องลองยืนดูนะครับว่ายืนแล้วเนี่ยยืนโอเคไหมนะครับ action figure ที่ดีคือต้องยืนได้นะครับโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนมุมนิดนึง อ่ะนี่ยืนได้ด้วยนะครับยืนได้สบายมากนะครับจัดท่าจัดทางอะไรก็สบายนะครับคือจุดขยับเยอะงานนี้เขาจุดขยับเขาเยอะเลยแต่ว่าถ้าออกท่าออกทางอะไรเยอะๆเนี่ยก็คือต้องใช้ฐานมาช่วยสักนิดนึง นะครับตัวนี้นะฮะนี่แบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดลองยืนเทียบกับงานอื่นดูนะครับก็เป็นธานอสนะครับธานอสพี่จะมีอยู่ใกล้ๆมือนะครับนี่ ดูขนาดนะครับธานอสตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวอุลตร้าแมนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวอุลตร้าแมนตัวนี้พี่ชอบมากนะครับเป็นงาน งานจีนอีกนั่นแหละนะครับ เอส เอช เอฟ นะครับ แต่ของของงานจีนเนี่ยตัวอุลตร้าแมนจะมีตรงเท้าเขาจะแอบหลวมๆนิดนึงว่าจะซื้อน้ำยาหรือว่า จะหาน้ำยาแก้หลวมจะหาของเพื่อนมายืมมามาเล่นซะหน่อยมาลองถ่ายคลิปดูซะหน่อยก็ยังไม่มีเวลานะครับเพื่อนไม่อยู่นะฮะก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับอยากทำเหมือนกันนะครับคลิปไอ้น้ำยาแก้หลวมอะไรพวกนี้นะครับเผื่อน้องๆจะสนใจ นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวฮักเนี่ยนะครับเดี๋ยวก่อนนะพี่วางไว้ไหน ตรงเห็นจะเห็นว่าตรง ตรงแขนเนี่ยจากดูจากในกล้องนะตัวแขนเนี่ยแขนซ้ายแขนขวากางเกง นะครับหัวนะครับจะเงาเงาหน่อยนะครับซึ่งเงาอย่างเงี้ยเราแก้ได้นะครับอาจจะใช้เป็นถ้าเกิดใช้ของดีหน่อยนะฮะก็ใช้เป็น เป็นอ่า อ่าสเปรย์พ่นนะครับเป็น clear Flat Clear Flat Clear นะครับของทามิยาอันนี้ของแพงของแพงนะครับ ที เอส แปดสิบ นะครับอันนี้ตัวเนี้ยไอ้สเปรย์เนี้ยพี่จะไว้พ่นพวกโมเดลแบบที่มันมีราคาหน่อยนะครับคือทำแล้วอยากให้มันจบนะครับอยากให้มันสวยๆก็ใช้ตัวนี้พ่นนะครับกระป๋องหนึ่งมันสองร้อยห้าสิบหรือสองร้อยเท่าไหร่นี่แหละซื้อร้าน Eagle Toy จริงๆมันอาจจะถูกกว่านี้พี่จำราคาไม่ได้ Eagle Toy ที่ Mega Plaza มีนะครับพี่เคยทำคลิปไปแล้วร้านร้านเจน่านะครับอยู่เมก้าพลาซ่าชั้นสี่นะครับลองไปหาดูนะครับเขามีขายนะครับหรือว่าถ้าเกิดจะเอาประหยัดเงินหน่อยนะครับแต่ว่าต้องพ่นตอนอากาศดีๆนะถ้าพ่นอากาศแบบขมุกขมัวอะไรเงี้ยอากาศชื้นๆมันจะเป็นฝ้านะครับจะเป็นฝ้าขาวๆอยู่ในเนื้อเนื้อพลาสติกนะครับใช้เป็น เอฟ เจ็ดสิบหก นะครับ Flat Lacquer นะครับ clear ด้านของเลแลนก็ได้นะครับที่พี่คือที่พี่ใช้ถ้าเป็นสีกระป๋องนะจะใช้เลแลนนะครับกับทามิยานะครับอีกยี่ห้อหนึ่งที่ใช้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่เคยไม่เคยใช้ตัว clear ของเขาไม่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่ายี่ห้อนี้นะครับ Compact Compact เนี่ยใช้เยอะนะครับแล้วก็อันนี้ผมใช้เป็น มันเป็นสำหรับอันนี้เป็นรองพื้นอันนี้เป็นรองพื้นนะครับไม่ใช่ clear นะพี่ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่า clear เป็นยังไงนะครับจะมีสี อะไรพวกนี้จะใช้อยู่นะครับก็ลองไปหากันดูนะครับถ้าเกิดจะจะแก้ให้มันเนียนๆนะทำสีทำไฮไลท์ทำแบบ ลงอะไรเสร็จเรียบร้อยตบด้วย clear นะครับแขนสองข้างจะดีขึ้นเยอะนะครับจะดูเงาน้อยลงถ้าเกิดไป repaint อะไรพวกนี้นะนะครับจุดขยับนะครับจุดขยับดีแต่ว่าตรงเอวนะครับอาจจะมีหลวมนิดๆนะครับแต่ว่าเป็นเป็นแบบแทบไม่รู้สึกคือมันไม่มีผลในการยืนนะครับก็ยืนได้ปกตินะครับปกติถ้าเกิดมันพวกหลวมเยอะๆเนี่ยมันยืนมันจะเอวมันจะตกไปมาตกไปมาอยู่แล้วนะครับ เนื่องด้วยจากข้อต่อข้างในเขาโอเคนะดูแล้วแต่ว่าตัวไอ อุลตร้าแมนเนี่ยตรงเท้าต้องแก้หน่อยพี่อยากแก้มากเลยยังยังยังหายืมยืมไอ้น้ำยาแก้หลวมไม่ได้อยากอยากจะหายืมมายังไม่อยากซื้อ <laughs> ขี้เหนียวนะครับก็ตัวนี้ฮักตัวนี้นะครับ เอฟ เอช เอฟ ตัวนี้ Figuarts งานจีนนะครับก็ไปหาซื้อได้ที่ร้าน jojoe toy นะครับเมกาพลาซ่าชั้นสี่มีขายนะครับนะครับโอเคนะฮะคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แหละเอามาให้ดูกันนะฮะก็วันธรรมดาอาจจะเป็นแค่ figure action figure ครับเสาร์อาทิตย์จะดู Transformer กันนะครับหรือว่าแล้วแต่สะดวกวันไหนพี่ว่างอะไรก็ทำอันนั้นนะครับ <laughs> เอาแน่นอนไม่ได้โอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้เลยครับสวัสดีครับ